ครับสวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Ragnarok Online นะฮะ <laughs> จะไม่ได้มาเล่นให้ดูนะฮะแต่จะมาบอกว่า ผมเห็นแล้วรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยนะฮะ ถ้าใครรู้จักดาบ ถ้าใครรู้จักนะฮะดาบเล่มนี้ มันคือ Claymore ไม่แน่ใจว่าคลิปกระตุกไหมนะฮะแต่ว่าถ้ากระตุกก็หลงมาทั้งกระตุกกระตุกนั่นแหละฮะช่างมันนะ มันคือ Claymore นะฮะ อันนี้ผมตีบวกขึ้นบวก3ได้แล้วนะฮะผมไม่กล้าตีบวกเพิ่มนะครับเอาเป็นว่ามันจะอยู่ตรงนี้แหละบวก3นะ ก็คือ ถ้าคุณเห็นกันนะเขาจะมีพ่อค้ามาตั้งขายกัน100,000 120,000 120,000บางทีก็150,000อะไรเงี้ยคือผมจะบอกว่าราคาต้นทุนมันจริงๆอ่ะ 74,000 บวกกับ steel อีกหนึ่งอัน steel คืออันนี้ นี่คือ steel นะครับหาได้ทั่วไปนะครับไม่ได้หายากอะไรเลยไปลงเหมืองก็ได้นะครับ warp จากที่นี่ก็ได้นะฮะไปเหมืองหรือไม่ก็ warp จากกิฟเฟนไปเหมืองนะครับลงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะฮะไปตี Scale Walker นะ ง่าย บอกเลยว่าง่ายนะฮะของหาง่าย โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าซื้อที่ไหน นะครับ อันดับแรกอ๋อผมคงต้องใช้ บริการ teleport คลิปมันก็ อาจจะ lag ๆนิดนึงนะฮะขออภัย เขา warp ไปไหนกันไม่เป็นไรฮะเราจะซื้อ warp ไม่มีพอนเทล่าคุณพระ เอาจริงดิทำไงดีวะ อ๋อมีอิฟรูทไปอิฟรูทกันฮะ เดี๋ยวนะฮะขอดูนิดนึงโอ้โห ใบ warp เหลือ5อัน โอเคฮะ สถานที่ที่เราใช้ซื้อดาบนะฮะ มันไม่ได้หายากอะไรเลยมันก็แค่ คุณเปลี่ยน knight ที่ไหน คุณก็ซื้อที่นั่นแค่นั้นเอง นะ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพี่พาไปรอแป๊บหนึ่งนะวิ่งก่อน ผู้คนมากมายนะฮะ ตอนนี้จริงๆมันเริ่มเซิร์ฟเวอร์มันเริ่มไม่โอเคแล้วด้วยนะเพราะว่าเงินมันเริ่มเฟ้อละ นะครับหมวกงูที่ผมใส่อยู่บนหัวเนี่ยตอนผมซื้อมาเนี่ย950,000นะแต่ตอนนี้ราคามัน 1.2 ล้านนะครับผมเห็นต่ำๆเลยแต่ต่ำที่สุดแล้วอะคือ 1.2 ล้าน คนรับนั่งรับกันแบบ นั่งรับโง่ๆคือล้านหนึ่งละ นะครับถ้าตั้งขายนี่คือ 1.2 ล้านนะแบบโอ้โหโหดร้ายมาก โอเค เมื่อคุณมาถึงพอนเทล่านะฮะ สถานที่ที่คุณต้องไป คือที่เปลี่ยน knight ก็คือซ้ายบน ที่นี่นั่นเองนี่ดู knight มากมาย เข้ามาปุ๊บ นี่คุณก็จะเห็นเนี่ยมันก็มีคนเนี่ยไอคนเนี่ยมันตั้งขายแทบทุกวันเลยมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ผมเจอแทบทุกวันเลยที่ผมมา 4-5 รอบแล้วผมก็เจอเขาตลอด นะเนี่ยมี steel ขายตอนนั้นมันขาย 8,500 ตอนนี้ 10,000 ละ นะครับก็ช่างเขา นะเนี่ยคุยกับคนเนี้ยคุย เนี่ยมันก็ถามคุณแต่คุณต้องเป็น knight นะ อาชีพ knight เท่านั้นที่ซื้อได้นะครับ อาชีพอื่นซื้อไม่ได้นะฮะต้องเป็น knight มาซื้อ เนี่ยก็ถาม claymore บาบาบา นะพอกดซื้อ claymore คุณบอกนี่เงิน 74,000และ steel 1 อัน เนี่ยแค่เนี้ย คุณก็ซื้อได้ละผมไม่มีเงินนะผมซื้อไม่ได้ ย้ำอีกที steel หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ นะ ราคาเอาซื้อกันจริงๆเนี่ย มาซื้อตรงเนี้ยถ้ามาซื้อ steel ตรงเนี้ยก็ 80,000 ราคาก็รวม 84,000 ป่ะคนก็ขายกันแสน 120,000อะไรเงี้ย อย่าไปเขาทำเงินนะไม่ดีนะฮะ เรามาซื้อเองดีกว่านะครับโคตรกระจอกเลยซื้อง่ายชิบหายนะฮะ เรามาตัดช่องทางทำมาหากินคนอื่นเขาหรือเปล่าผมไม่สนใจนะฮะผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเด็ก เด็กๆที่เขาไม่รู้นะฮะ แล้วจะคุยอะไรจะตบเลยใครวะ นะ เนี่ยมันง่ายอะไรเนี่ยอันไหนไหนเอาอีกทีดิมันจะขึ้นอีกไหม จะหัวเราะอะไรอีก หัวเราะอะไรของมันวะ โอเคนะฮะ คนนี้นะฮะคนนี้ย้ำอีกทีคนนี้นะฮะ คนนี้นะฮะคนนี้ ซื้อเคมอนะครับ เรื่องราวมันง่ายดาย ก็ฝากกันไว้นะฮะเท่านี้ อย่าให้เขาหลอกเราได้นะฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่ตั้งอะไรละ นะฮะอย่าให้เขาหลอกนะฮะนี่ลุกนั่งลุกนั่งโชว์ แล้วคนนี้เขาทำไมเนี่ย ไหนคุยกับเขาหน่อยแล้วกันนะฮะไหนๆเขา สายอะไรครับ พิมพ์ยังไงวะ สักครู่นะฮะสักครู่ มันไม่เห็นน่ะ อ๋อผิดภาษานะฮะ นี่เขาถามภาษาอะไรนะครับผมก็ตอบไปว่าสายผสมนะฮะ โหดไหม ไม่รู้ อัพ เพื่อความบันเทิงนะฮะ อัพมั่ว โหด ขริงขริง <laughs> เขาไม่คุยกับเราเลยเขาทิ้งเราไปเลย ทำไมอ่ะเราอัพสายผสมเราผิดตรงไหนอ่ะ ผมผิดอะไรทำไมอ่ะทำไม ผมผิดอะไร นี่นะฮะเรามาดูนิดหนึ่งนี่ status ที่ผมอัพ นะครับบอกเลยว่าสายผสมนะฮะ strength 45 AGI 54 VIT 62แล้วก็ DEX 32เนี่ยอัพเนี่ย ผมก็ happy กับมันดีนะ <laughs> โอเคครับ ก็จบคลิปตามหา Claymore ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าให้เขาหลอกนะฮะมันซื้อง่ายนะฮะย้ำอีกทีว่ามันซื้อง่ายมาก นะครับ อย่าไปซื้อกับพ่อค้านะแสนกว่า นะครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะโอเควันนี้ ไว้มีอะไรที่ น่าสนใจ หรือมีอะไรที่อยากจะบอกต่อเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ